สวัสดีครับสายดนตรีมิวสิคครับผมเอ่ออยู่กับงานโละสต็อกกันต่อนะครับผม สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับผมหลังเต่าจะเป็น เอ่อเดี๋ยวแป๊บนึงนะ <laughs> ลืมลืมยี่ห้อไม่ค่อยได้ขายแบรนด์พวกนี้มัวได้ขายวินเทจ เอ่อ Adatis นะครับผมก็เหลือไม่ก็มีไม่เยอะนะ เอาออกมาโละราคากันนะครับผม Adaltis E D สิบสอง นะครับผมตัวนี้เป็นหลังเต่าไฟฟ้ามีภาคไฟฟ้าสี่สไลด์ใส่ถ่านเก้าโวลต์นะครับผมก็หน้าตาก็จะอยู่ประมาณก็จะมีประมาณนี้นะครับผมตอนนี้เหลือแค่สีดำกับสีไม้เหลือแค่ไม่กี่ตัวแล้วแหละหมดแล้วก็คือหมดเลยนะครับ อันนี้จะเป็นเสียงที่ผมเล่นผ่านตู้แอมเดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูก่อน ก็ใครที่อยากจะ เอาไปไว้เล่นในวงเล่าหรือเอาไปฝึกซ้อมก็ได้นะเสียงก็ดีนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมอ่าเมื่อกี้เสียงที่ผมเล่นไปเมื่อกี้จะเป็นเสียงที่ผมเล่นผ่านตู้แอมเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตปิดแอมก่อนให้ฟังเสียงกีตาร์สดๆกันดู อ่าเนี่ย นิ่มๆ เสียงนิ่มๆหวานๆ อ่าประมาณนี้ โอเค สองห้าห้าศูนย์เหลือแค่สองสีนะมีสีไม้ธรรมชาติแล้วก็สีดำนะครับผมก็สนใจก็ทักแชทส่วนตัวได้เลยค่าส่งแบบโอนเต็มอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก็บปลายทางสองร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมกรณีที่เก็บปลายทางก็มัดจำห้าร้อยบาทส่วนที่อ้อไม่ใช่มัดจำแต่ค่าส่งสองร้อยห้าสิบบาทส่วนที่เหลือจ่ายหน้าบ้านได้เลยก็ฝากด้วยนะครับผมงานลดล้างสต็อกนะครับผมมีกระเป๋ามี สายแจ็คมีถ่านเก้าโวลต์ setup ให้เรียบร้อยหมดเลยนะครับผมก็สนใจทักแชทส่วนตัวได้เลยอีกหลังเต่าอีกตัวหนึ่งสวยๆนะครับผมโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ